หวัดดีจ้านุ้ยคนลำโขง Channel สิพามาเบิ่งกระเจ้ายกยอกระดุงเด้อพี่น้อง ได้เหรอแม่ได้เหรอ
แต่มันยกบ่ถือ
ได้หาบ่หลายนี่ฮะ
อันดีอันดีอันดีโอ้เอาถ้วยตักเอาเลย ปลาซิวอะแม่นะ
ปลาเข็ง
หัวมันตังล่องตังแรงอยู่นะ
พูดอะพูดอะมันไปปิดเพลงเลย
โอ้ยแต่สะอ่อนนะแม่เนาะน้ำก็ใสใส เลียวเห็นตัวปลาเลย เออพุ่นอะ มันอยู่ลุ่ม มันห้างบ่แม่กระทุงเหรอ
อืม
อยากห้างเนาะ หัวมันละห้อยลงนะหัวปลาแม่ อืม อันนี้ก็อันนี้ก็อีแม่โอนเนี่ย มาให้กำลังใจอยู่เนี่ย
มาแต่ตกบาง
โอ้มาแต่ระวังค่อยก็สะอ่อนมาเห็น
พูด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 มาให้กำลังใจแม่ตึกกระดุง
อุ้ยอีแม่อีแม่ อีแม่อีแม่ยกไปแม่อุ้ยอีแม่ยก เอ
มันบ่ได้หลายหวะ
อโอ้แม่เออเข้าเข้าเข้าเป้าเข้าเป้า
ปลาขี้ปลาขี้ขมเลยนี่
อันนี้เนาะ
โอนโอนเอาไปมกบ่เฮ้ย
เออเป็นมกอะไร
ใส่เด้นี่ปลานี่เอาไว้นี่มันก็
เออพูดน่ะ
พร้อมปูเลยแหละนี่
บ่ปวดหรอกเฮ้ยมันอยู่ลำน้ำ
เออ โอ้ยได้เป็นกระจวกเลย ได้เป็นกระบวยเลย แม่ยกเบิ่งดูหาแม่น้ำน้ำกระหม่องเจ้านี่
คุณ
อ๋อ
โอ้ยก็บ่ได้เลยนี่หั่นเอาเมื่อสองเทื่อแล้ว
หลาย ฮะ ป้าเถอะ
พี่ขึ้นพี่
โอ้โห
เขาบ่มีปลาข้อจักตัว
บ่
อ๋อลูกปลาเข่งเนาะ บาดมาเป็นหมู่เป็นหมู่เลยไอ้น้อง
พุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ยหาอยู่หากินบ้านเฮาก็พอได้
อืม แต่เขาระเบิงเนาะบัดนี้เนาะ
ไป หันแหละตาอ่อนเนาะ อีแม่นั้นเลยจ้ะอีแม่นั้นได้หลายอยู่
กลางคืนก็ได้อยู่เดียว
บ่ได้ บ่บ่ได้มากลางคืน
ตึก
ว่าเฮามา
อันนี้
กระดุงเอาไว้ใส่สิมาตึกนี่
ห่วยก็เอาไว้เฮือนพุ่นแหละเนาะตื่นยามมื้อเช้ามากระแบกมาเลย
โอ้น้ำไหลเนาะ ตึกอยู่ปากท่อนี่เนาะ พุ่นน่ะน้ำไหลผู้ชม
เอามาแต่ตีห้า
โอ้ย แม่น่ะแม่มันหักบ่มาแม่คันว่าพื้นมีผู้เป็นไล่เนาะ
หาได้ไหมสะเธอ
หืม
อะไรเด้
ที่ไปไล่มันเองอย่างนี้มันมาอยู่
มันมาเองเหรอ
ถ้าเบิ่งหวานี่นะนี่นะนะมันพวมมาพวมเขานี่
ฮะฮะ เฮ้ยแม่อ๋อ
ป่าพูดอะพูดอะ
เฮ้ยสะอ่อนเด้
มองพูดเลยอันนี้
มองทางสมบูรณ์
อ๋ออีแม่อ๋อพูดอ๋อ
บ่ได้หวาสั่นนี่
เออ ซ้ำนี่ถือว่าบ่ได้นะฮะ
อืม
ป้าดโถ อ๋อ สะอ่อนเด้ มายืนพิทาง
ลูกสาว
ลูกสาวคอยสวัสดีจ้าไม่อ้นแน่
อ่าอันมาบ่ได้ไปอีก มาเรียนอยู่เฮือนบัดนี้
เรียนออนไลน์
อืมนี่ฆ่ากันกับลูกน้ำออนไลน์แล้วมันตื่นสวย
<laughs> มากับลูกสาว นี่ดิ
อืมจนว่าโก๊กอันนั้นเปื้อนเลยเนาะ
โอ้ยพูดอะสะอ่อนเนาะ สะอ่อนเนาะแม่เนาะโอ้ยสะอ่อนป่า
ดำฟืดๆเลยแหละน้ำน้ำ
พูดนะ ของไผสักกระดุงอ่ะนะ
ของเฮานี่แหละ
อืม
มาอีกแล้วพูดอะโอ้ยท่านผู้ชมพูดอะ มีแต่ลูกป่าแล่นลุไหลลุไหลอยู่นี่พูดอ๋อลูกปลาเข่งพี่น้อง อ้าวอีแม่เอ้ยเฮงหมูใหญ่มาแล้วเอาเมืองสัตว์เลย อุ
อื้ ม
ยอุ้ยสอนเด้สอนเด้
อ๋อได้ไหม
อย่าฟ้าว
อย่าติงอย่าติงอย่า
นี่ นี่นะบ่เห็นอีอ่อนมันยก
ไอเสีย
อย่าหายใจโอ้โหพุ่นน่ะ โอ้ยท่านผู้ชมพุ่นน่ะ
มันขึ้นไปพูนเนาะ
อันนั้นหลังเทือมันยกบ่ขึ้นเลยนะโอ้น
โอ ย
ไม่ดอ
อ๋อ
โอ้ โอ้ย
มันก็บ่มี
โอ้อยากให้ได้ปากข้อจากหมู่เลยเนาะ
เนาะมายืนพิทางมาเบิ่ง
บ่ได้หว่า
โอ้ยพักว่าอีแม่
เออเอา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 
มีไว้ทางนี้บ่มีเหรอ
โอ้
ล้มลงไปอ่ะโทรศัพท์ก็จุ่มสักกระดุงพุ่นเลย
เบิ่ง ฮันแหละมันลุ้นทางผีก่อน มันบ่เห็นสัตว์เท เกือบเกือบพักว่าง่ายมาก อีแม่เอ้ย อุ้ยย่อขึ้นมาเดี๋ยวอีแม่น้ำทุ่งหันกระทุ่งหัน บ่ธรรมดามันจักโลแม่ ได้เอาสามโล
บ่ได้ดอกโลนึงอันนี้ค่ะ
โลหนึ่งเหรอ
บ่แม่นดอก
ถ้าดอกเมื่อเบิดแล้ว
ปาดมีแต่ลูกไปเข่งไอ้ต้อยพี่น้อง
โอ้สมบูรณ์ที่เมื่ออ๋อ
อืม เต็มพอดีเต็มเลยค่ะ
อ่อนเด้
อืมมันหยัง
เฮ็ดจังไดนี่แม่เฮ็ดจังไดกินนี่
ไปเอ็ดไปแดก
ปลาแดกนะ
โอ้มกก็ได้แม่นเหรอ
จักเรียนอย่างกิน ได้หมูก็ได้
ได้ซื้อก็ขาย
บ่
เจ้ามีคนกับเจ้าอยู่นี่เบิ่งส่ง
เออเออ เอามือมกนะแม่เนาะบีบท้องแป๊ดเลย
บ่ได้ใส่ขี้เด้ค่ะ
แม่เหรอ
อืมบ่ขมดอกมันอ้าว
ปลาเค็งหั่นติ
ลงรู้รถบัตร
ปาด
มันสุก อ่ะโป่งนั่นแม่กระดุงพะนะ
มันบ่เข้า
โอ้ย มันเป็นจังไดแม่
มันจะได้
โอ้ยพุ่นน่ะปลาก็มาเล่นน้ำไหล
หาเล่นนะ
พี่แต่ลูกปลาเค็งไอ้ต้อยพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนเด้ หาอยู่หากิน
นี่นี่บ้านนี้เลยแห้งสิได้ค่ะบ่โทษนะ
โอ้ยอีแม่เอ้ย
ถ้ามันเนี่ยมันเข้าเบิด
เบิ่งสัดๆเด้อเบิ่งสัดๆเด้อเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วพุ่นน่ะ เบิ่ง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  เออฮือเออฮืออีแม่อืดอืดไวๆอีแม่เอ้ย ฟาดพุ่นน่ะพี่น้อง เอ้ย อือเฮ้ย
ตึกจนข้ามจนเศร้าคุณ
พุ่นน่ะอ๋อมีแต่ลูกปลาเข่งพุ่นน่ะเทื่อเทื่อละกระบวยพุ่นน่ะ
อืม โอ้ยไอ้อันได้เทื่อละกระบวยนี้ก็บ่ได้แหละ
เอาแม่มาตัวนั้นน่ะ
เอายาย
อือฮึ
ฮะ
กูไม่ปลาแก้นแตงมันนี่ฮะ
บ่บ่มีมื้อนี้หา
ปลาเข็งไว้ต้อย
มีแต่ปลาเข็งมาไปมกแม่ แล้วแต่สิมก
ตึกอันตึกอยู่อันนี่จนข้ามเนื้อบัดเฮาอยากกินเฮาสิมาเอาดอก
อืม
เอ้ย
ก็เอาเมื่อโลดแหละ
เอามือโลดแหละ
อิ่มในเที่ยงนะ
ไปเอาอยู่เมือน่ะเด้อ
เออมันมาเป็นชุดเป็นชุดนั่นเด้
โอ้ยพุ่นน่ะ ตาสะอ่อน
เฮาอยากเฮาอยากซื้อเฮาอยากโยก
อันเด้
อ๋อมันพ่นเปล่ายุบมามีแต่
อืม
โอ้ยมาพุ่นน่ะ
มีแต่นั้น
แม่นบ่ได้เอาบ่แม่น้ำน้อยเลยแม่นป่า
แม่นเบิดพุ่นน่ะ
เออ
หมด
ปลาบ่แต่พูดนะพูดนะเฮ็ดเอา
แม้นป่าเบิดได้มันยุบๆมา
เบิ่งอันนั้นป้าพวกบงเพิ่นเฮ็ดเป็ดพุ่น
ยายอยู่หน้าเจ้าเจ้าไปตึกบ่
โหดเนาะ
บ่มีไปไปไปตึกเลยแม่มันบ่มีอย่างว่ากูปรุงแล้ว
อย่าปะอย่าปะคุณนะโทษมา
อุ้ยไหม้แล้วไหม้แล้วพี่น้อง ไหม้แล้วไหม้แล้วอีก
ยกเลยแม่ยาอันเออโทษเจ้านั้นยกไหม
อย่าปาเว้า
บ่ทันได้หลายบ่ทันหลาย
บ่ได้อะทางนี้ฮะ ต้องไปก้นหันแล้ว
อืมมันเข้าเต็มพูนเลยกระดุมพูนเลยยออ่าเลย
โอ้ยโอ้ยพุ่นน่ะ ไหลพุ่นน่ะอันนี้ก็ได้
ละพก
โอ้ยพุ่นน่ะ ได้เท่าละมกละมกเลย พี่น้องเอ้ย อุ้ยสะอ่อนลูกปลาเข็งมีแต่ลูกปลาเข็งไอ้ต้อย อ๋ออ๋อเฮ้ย
มาได้ไหม
เอาก็จะมาเอาอยู่
บ่ตายบ่คือ
นี่นาทุงอยู่ค่ะ
บ่ตายบ่คือเอาไปใส่ซา
มา
เอาอย่างอารมณ์เลย
บ่ตาย
มามาใช้ถุงอยู่ใส่
บ่ตายว่าเลี้ยงกัน
อยู่นี่อยู่นี่
บ่ตายเด้ อื้อหือมาเป็นหมู่เป็นหมู่น้องเอ้ยสะอ่อน มาแตะดงบางลัดมาแวะนี่ละเห็น เขาต้องตึกป่าพอดี
เจ้าขายในไหน เอ็ดถุงจักบาท แล้วแต่สั่ง
เอา
อืม
เอากระบวยพองแล้วเนาะ
เอา ถุง
มึงถ้าเอาสดๆบ่ได้หรอ
นี่นะย่อบัดนี้ก็เอา
โอ้ย
ยอมบ้าน
โลดแล้ว
ว่าปลาลูกกูจะเมื่อดิอยู่แล้วน้ำมันกระชดอยู่เดี๋ยววะบริยีโขลงเดี๋ยววะ
นี้เอาเลย โอ
บอบ่ย่อ้อะไรนะฮะนะย่อจักหน่อยก็ได้ย่ออะไรย่อกระถอกเอาโลด
ย เห็นเฉย
บอบอถ้าเอาพุ่นละถ้าเอาถ้าเอาแป๊บ
ฮะนะ
อืม
นึง
อันน่ะหนาเพื่อที่อัน
มันก็เป็นเป็นเบิดแหละ
อย่าปากอย่าปากขโมยมาแล้วนี่
ส่วนถ้าเอาสด
สองบาทแล้วก็จังเมื่อแหละ
เดี๋ยวเขาเอากล้วย
เออพุ่นน่ะ
ผู้ใดก็มาท้าเอาก็ยกเอาดิเดี๋ยวนี้
สะอ่อนโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง ตีงยุบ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 อยู่พุ่นบ่แม่นฝนเด้ ป่า
ป่าเบิดเลยค่ะ
ป่าเด้ผมแม่น้ำหยาดเด้อีนายเอ้ย
โอ้ยพุ่นน่ะอ๋อ
ยกกันเลยโทษ
บ่แม่นน้ำยาจังวะ
โอ้ยโทษนี่โอ้ยแท้มาขึ้นมา
อย่าไปเว้าน้ำลายอย่าไปเว้าน้ำลาย
พอชิลงนี่
เขาอยู่ในความสงบผสมเจ้าอย่าล้อเจ้าอย่าล้อเล่น
เต็มมันบ่ทันเต็มกระดุ้ง
เออ
อย่าปากอย่าปาก
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อ๋อมาเป็นหมู่เป็นหมู่น้องเอ้ย นี่น่ะนี่น่ะ
โอ้ย
ของยายคือบ่มีค่ะเมื่อ
แม่เอ้ย บ่มีมันบ่มาเด้
พุ่นน่ะ
บ่มาเด้ฝุ่นมันก็กวนฝุ่นฝุ่นแหละโค้งฝุ่นละ ย่อเลยแม่โทษเอ้ย
มันหย่อนที่เห็นให้ตัวยกยังเจ้าเนาะ
โอ้
คนนี้มันโง่มาทางพี่แหละ
อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้ว
มันไปที่
โอ้ยลงไปหยัดยกนะ
พี่น้อง มาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้องอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอุ้ย
ถ้าแม่ทำมาเทื่อหน้าเฮาสิเอาอีรูปมานำนี่เฮาโยกเด้อ
อืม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 
อุ้ยพุ่นน่ะอ๋อ
อยากยกเลย
กระดักกระเดียพี่น้องเอ้ยสะอ่อน
เอามาถุงนะหนู
อ่าเดี๋ยวนะพอดีเพิ่นมีตุมีอบอยู่
นั่นเด้ นี่แต่ปลาเข่งน้อยไหมเนาะ พุ่นน่ะ โอ้โหพุ่นน่ะ
ปลาลูกคอกเอาไว้เฮาเด้อเธอ
โอ้สะอ่อนเด้
บ่ได้หว่าเมื่อวานนี้ก็ได้น้อยเดียวนึงไอ้เพิ่นเอาเลยเอาให้ไอ้เพิ่น
ปลาขาวงบปลาเก่งค่ะ
ปลาเค็งน้อย
ปลาเก่งน้อย
ลูกปลาเข่งน้อย
แต่ปลาเค็ง
ถ้าเอาอีกบาทนึงเด้อ
มีแต่ปลาเข่งน้อยอย่างเดียว
อืม
เอาบ่ตาเอา
โอ้โอ้ดอกแล้วเอาเป็น
ปลาซิวเพิ่นบ่ค่อยมีนะแม่เนาะ
ขาย
ไม่อยากเกาะ
ปลาซิวบ่ค่อยมีเนาะ
อืม
มีแต่ปลาเข็ง
เอาคือหือ
ปลาเค็งสดๆ
ไปหาอัน
โอ้มันบ่ลง
นั้นพระเจ้าหลาย
ยกแม่โดดดันลง
ตั้งบ่ลงกระดุม
อืม ยังว่าเอาไปลง
มัน
เดี๋ยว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 
ซ้ำที่บ่ตาย
มัน
อีกบาท
บ่
บ่ตายบ่ตาย
นี้ก่อนเด้อ
มันบ่มีเข้าแต่ว่า
จะเอาคุมาใส่เอาให้แต่จะตรงสา
เนาะ
กระดุงอีแม่น้อยโพดเฮ
เจ้าที่มาซื้อน้ำลาวฮะ
บ่แม่น
ฮะ
มันตักกระดุมใหญ่ตั้งบ่ได้มันตั้ง
สิลงมาหยังก็บ่ใส่ถุงตีน
อ๋อ
ได้กระดุมเดียว
ฮะ
โอ้มันได้เดียวเนาะ
เออ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เรื่องกระทุกทงยางเลยไหม จะได้ตัดขาเด้
แม่ก็ใหญ่แหละแม่น่ะบ่มีบ่ตั้งอะไร
อืมบ่
โอ้ย
เอามาเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวขาตัดเหรอจังเลย
โอ้ย
เอาสำคัญแล้วหั่น
เอาหยังเอาถุงใส่ตีนฮะ
เอามา
เอาสำคัญแล้วเมื่อมกค่ะ เอาสำคัญแล้วเมื่อมก
บ่แล้วข้าวอีกอยู่บาทนึง
เอาอีกบาทหนึง
บ่
จะเอามาตั้งสายมาหมกปะซิว
อืม อือหือ
ได้ยินเสียงบ่ค่อยอันนั้นได้ฮะ
ไปเอาใส่ฮะ ฮะเอาใส่ป่านะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง
ยายอันนั้นกับค่ะ
พี่น้อง
เออเออยายสุพรรณได้ป่านะฮะ
เข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้วอ๋อ โอ้ยสะอ่อนเลย
ป่านี่มาทางนี้มาหรอ
สะอ่อนป่า มาเป็นหมู่เลย ปลาอย่างกระกระเดียแท้อือหือปลา นี่ได้แล้ว โอ้ ชุดนี้บ่ปานใด ได้อยู่บ่ปานใดชุดนี้
ข้ามเฮาสิเอาเฮาเกี่ยวเกิบมาใส่เอาเด้อโทษเด้อ
โอ้ยหาอยู่หากิน
เออ
เฮาจะไปลงซา
มานั่นเอาเลย
พุ่น ผู้นี้ก็มาแวะเอาไปมก
อืม
จักบาททำนี่ค่ะเอ้ย
ของค่อยเหรอ
ขายข้าวข้าวเขากับรับ ก็ข้าบนน้ำป่าอยู่โซ่โลกไปโซ่กัน
<laughs> ข้าสะอ่อนปลาที่พอยากโทษก็โทษที่
โทษโลดโทษกับโทษโลดเขากับรับคือกันเขาบนป่า
<laughs>
โทรศัพท์ขายของเจ้าอ่ะนุ้ย
ของค่อยแต่ว่าค่อยบ่ยอมรับ
ของลาวบ่แม่น
สัญญามานะ
ว่าของข่อยเด้ เทียงข่อย
อันนี้แม่มาแม่
เทียงข่อยมาแบบนี้โอ้บ่ได้
เอาถุงยางมาได้อยู่อ่ะ
มกหนึ่ง
นี่นะถุงน้ำก้อยนี่เอาเจ้าเจอะไรนี่ก็เอา
พอดี
ถุงนะค่อยลงมาทีแล้ว
พุ่นน่ะ
ค่อยได้แล้วปลากันเลย
พุ่นน่ะ โอ้สะอ่อน
เป็นฮัดเป็นฮีกอย่างไรของ
นะเอ้ย
นะ
ของเพื่อนอะไรของนั่งสูง
มามา มันจะ
ของนั่งหนู
โอ้ย
โอ้ของนางหนู
โอ้
ว่าเบาถือขนาด
พุ่นน่ะ ไอ้น้องเอ้ยปลาแล่น น้ำในท่ออะไร
มาเอาหน่อยแม่ มึงบ่กินปลาเค็งฮะ โอ้ยมากินแต่ปลาข้อใหญ่เนาะเออ
<laughs>
แล้วค่อยจ่ายมาจะดกบังกับลูกชายแล้วค่อยเหลือ
น้ำไหลปลามาเล่นน้ำไหลพี่น้องเอ้ย
ที่แปลคู่มาใส่สิมาย่อเอาดอกเด้อ
เออผู้ใดดูหัน
โอ้ยมันก็สะอ่อนย่อแล้วแบบนี้ บ่อึดบ่อยากปานนี้โอ้ย
ยอวัดมือวัดคืนกันได้วะ
ฝนตก แม่นน่ะแม่ บ่มีบ่มีอีปิงอะแม่
บ่
ค่อยแล้วแล้วยานอีปิง
ปียังน้ำใส
จัก
อ๋อ เออขึ้นแล้ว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 
บ่ได้อะ
สุดนี้บ่ปานใดเนาะ อืมปลาเข็งน้อยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ หมก ใส่ผักอีตู้ พุ่นน่ะ ฝนตกลินฝนตกกันนี่กันจังซี่แหละพอได้อยากได้กิน
ถ้ามันบ่อยากมกก็อันดาวรสดีทอดกรอบๆอะเนาะ
ฮะโอ้ได้คือกันนะแม่
อืมเฮ็ดคำละตัวตองตองตองตัว
โอ้แม่นแล้วเนาะ
ย่ำแคลเซียมขนาดทอดกรอบๆเอาขนาด
บ่ บ่ บ่ต้องอันนั้นน่ะเนาะ
มกมันอยากแง้ก็ได้
ทอดเออทอดหาแซ่บกินกับตำมะฮุ่ง
บ่ บ่ต้องใส่ขี้เลยบ่
อืมอืมอืม
คือเท่แท้แม่
มันบ่ได้ขมบ่ได้หยังได้
โอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วโอ้ยพุ่นน่ะเข้ากระดุงอีกแล้ว ปลึกให้ปลาก็ได้โอ้สะอ่อน พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องพี่น้องไปเบิ่งกันชัดๆพุ่นน่ะ ปลาไหลเข้ามาพุ่นน่ะ
อยากมานั่งบ้อง
โอ้โอ้โยอีแล้วอีแล้วอีแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย พุ่นน่ะโอ้ย
บางนี่แห้งหลายเหรอ
บ่บ่
อืม อืมโพดเลยพูดอ่ะ
ให้อันนี้ตื้อกลางเว้นเด้อสิมาตื้อกลางคืนเด้อ
เออ
กลางคืน
จัก
กลางคืนปลาบ่เห็นหุ่งเหรอ
เอา
จะน้อยแกอย่าใจมากเลยนี่
<laughs>
พอ
เออ
ตื้อยามมื้อแลงฮะ
เออ
หากกะเดียวว่าบ่โทษบ่ได้ได้เข้าเมือง
อือหือ
หืม
เข้าเมืองเด้อส่ำใดโอข้ามส่ำใด
เอาตอนเช้าก็เข้าเมื่อกินข้าวเลยมาแต่ตีห้าพุ่น
บ่ยามมื้อแลงหั่นนะ
พี่น้อง
ยังมือแรงฮะ
พี่น้องบ้านละหลวงอันนี้
สามสี่โมงแรงก็เมื่อแหละ
แล้วมีผู้มาตื้อต่อ
เออจันใจอำไพอยากมาตึกก็มาตึกแหละ
อืม
ขอโอนขอตึกหน่อยเด้อ
อืม
ฮะ
ไป
ย่านย่านนั้นเพิ่นก็ให้ตึกเหรอ
ย่าน ย่านฝนกับตึกได้แต่ว่ามันเนาะ
กระตึกน้ำกันได้เบิดหันแล้วคะแนนกระดุ้งอันนั้น
ไปตั้งมึงรู้
ข้าวผมสิมันบ่มีข้าวด้วยล่ะแม่
บ่มีเข้าก็ไปตั้งบ้างเลยแม่สนุก
อืม มันเป็นหยัง
มันบ่ไป
โอ้ปลา
มันมาแต่ปากท่อ
โอ้มันมาปากท่อ
นี่แต่มันนี่มันก็ยังบ่มาหั่นน่ะ
แม่นั่นแหละแม่
กวนเออเดมันก็ไปแต่มอง
อุ้ย
ย้อนนี่แม่เฮ้ย
นั่นแหละ
อุ้ยกวนนี่แห่งหลาย
โอ้บ่ได้ยินเสียงดังปานนี้
อืมมันได้ยินเสียงคน
คนนอนก็บ่ได้ละอ้าย
อีตาซาที่ออกไปหน้าเมื่อก่อน ไปหนุยไปมึง
อืม
อ้วยอ้วยเนาะคนอ้วยเนาะ
อืม แล้วมันก็โลคืนมาแหละ
มาแม่นุ้ย
ยุบยับยุบยับอยู่ดังวุ้นนี่
มันไปเลาะเข้าแคมเข้าแคมแล้วมันก็ห่วยคืนมา
เออ ก็อ้วยมาดิ เออมาแล้วมาแล้วพี่น้อง พูดละพูดละโอ้ยสะอ่อนเลย บ่ปานใดงวดนี่
อืม
ยังมาบ่หลาย โอ้ยปลามาเล่นน้ำไหล
อืม
เก็บจะไรเขาปลูกขาย
อึบ
ของไอ้แม่มิ่ง
อือหือพูดดิ
เรามาปลูกขาย
ก็ได้อยู่ โอ้โหสะอ่อนเป็นตะปวดพี่น้องเอ้ย ย่อบาดใดก็ได้พูดละ โอ้ย กระดักกระเดียปลาเข็งน้อยน้อง
อืม
หาอยู่หากิน ตามบ้านเอายายนะก็ยกอีกแล้ว เอา หันกระดุงน้อยพ่อยาย
อืม
ว่าบ่เข้าเนาะกระดุงน่ะเนาะ โอ้ขอว่ามันตีน้อยพ่อบ่ยาย กระดุงมันน้อยมันแล่นออกก้อนยายเอ้ย โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตาสะอ่อน หาอยู่หากินตามมันนอก